นิทรรศการประติมากรรมงานวาดเส้นและงานสื่อผสม สามอาจารย์ดังมหาสารคาม ห้าถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
จากวิชาเอกประติมากรรม
เมื่อวันที่ ห้ากุมภาพันธ์
วิชาผลงาน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบหก นาฬิกา นายกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วน นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่เปิดนิทรรศการศิลปะร่วมสมัย Over the Horizon การแสดงผลงานคณาจารย์วิชา
แสดง สถานที่สามแห่งก็ แห่งนี้จะเป็นแห่งสุดท้ายสำหรับผลสำหรับผลงาน ชุด Over the
เอกประติมากรรมครั้งที่สอง ภาควิชาทัศนศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ของอาจารย์อดุลบุญฉ่ำ อาจารย์ประสิทธิ์วิชายะ และอาจารย์สันติสุขแหล่งสนาม ซึ่งเป็นการนำผลงานทางด้านประติมากรรม งานวาดเส้นและงานสื่อผสม ยี่สิบห้า ผลงาน มาเปิดแสดงให้ชมฟรีที่ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันจังหวัดกระบี่ วันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเด็กและเยาวชน ประชาชนนักท่องเที่ยว หรือผู้สนใจงานศิลปะและวัฒนธรรม ได้เรียนรู้ศึกษาและเห็นผลงานศิลปะในรูปแบบที่แปลกใหม่ออกไป ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจผสมผสานกับแนวความคิดทางด้านศิลปะของตัวเอง ซึ่งจะสามารถนำไปพัฒนาและประยุกต์เป็นผลงานด้านศิลปะของตนเองในรูปแบบที่แปลกออกไปได้ด้วย ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันจังหวัดกระบี่ ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรม ที่มีกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมสนับสนุน พัฒนางานด้านศิลปะ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่การเรียนรู้ผลงานด้านศิลปะและวัฒนธรรม และเป็นสถานที่ที่จัดแสดงผลงานทางด้านศิลปะต่อกลุ่มเด็กนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ทั้งในจังหวัดกระบี่และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง ที่ชื่นชอบในงานศิลปะ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ในตัวเมืองกระบี่ให้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย สุภมาศพรหมมาศถ่ายภาพ กนกวรรณชัยพงศ์รายงาน ศูนย์ข่าวท้องถิ่นกระบี่ มากกว่าข่าวทุกเรื่องราว คนกระบี่ มีส่วนร่วม